สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันนี้มาพบกับพวกเราในวันพุธนะคะ
ับ
ในรายการ OS Caster Wow
Yeah live เนี่ยเหรอ
Live
Live
<laughs>
นี่เราไม่อ่าน live cattle live อะไรอย่างงี้ป่ะ
จ้ะก็วันนี้นะคะมาอยู่กับพวกเราสองคนนะคะและท้ายรายการเนี่ยก็จะมี
อ่ะ
maser gamer ด้วยนะคะ ในท้ายรายการถึงเขาจะไม่มาต้นรายการนะ
Yeah
แต่ว่าท้ายรายการเนี่ยเขามาแน่นอนค่ะ
ใช่ เป็นคนมาทีหลังไม่มีสิทธิ์หวังจะเป็นที่หนึ่ง
ทำไมเสี่ยวจังอะ
<laughs>
โอเค ในช่วงแรกนะคะก็คือช่วง Trip for YouTuber นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีเกมมาให้เพื่อนๆดูนะคะ
Yeah
ว่ามีเกมอะไรบ้างที่ควร cast ในเดือนมกราคมค่ะ
ถูกต้องนะฮะ
โอเค เกมแรกนะคะก็นี่ก็คือเกมที่ทุกคนรอคอยเลยค่ะ นั่นก็คือเกม
Grand Theft Auto
ไฟว์นั่นเองหรือ
five
gta5 นั่นเองนะคะเกมนี้เนี่ยเขามาลง
Yeah
พี ซี แล้วนะคะ ในเดือนมกราคมนี้เอง
ถูกต้อง
เกมนี้เป็นเกมยังไงเอ่ย
เป็นเกม Open World อาชญากรรม ซึ่งถ้าใครที่เคยเล่นใน PlayStation สี่ หรือว่า พี เอส ทรี หรือ Xbox สามร้อยหกสิบ อะไรพวกนี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เป็นแนวยังไงนะฮะ แล้วก็จากแฟรนไชส์ซีรีส์ภาคที่แล้วที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะฮะ
ใช่
ยอดขายก็ไม่เคยตกเลยนะฮะ
อืม
เป็น Open World ที่เขาเรียกว่า
โหย
the best the best Open World
แถมมี quest ให้ทำมากกว่าเดิมด้วย
ใช่ แล้วก็ในภาค ห้า เนี่ย ก็สามารถเล่นได้ทั้งหมด สาม ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น Trevor Michael หรือว่าอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ ตัวดำๆ
ไอ้ดำแล้วกัน
เออไอ้ดำเรียกไอ้ดำแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับภาค
<laughs>
ห้า นี้มาพร้อมกับ จี ที เอ Online นะครับ ซึ่งใช้ Engine แล้วก็ตัวเกมหรือแผนที่เดียวกับภาค
อืม
San Andreas นะฮะ ภาค ห้า ก็ใช้แผนที่เดียวกันนะครับผม แต่ว่าบ้าน ซี เจ หายไปแล้ว ในเนื้อเรื่องในเกมเขาบอกว่าประมาณว่าบ้าน
อืม
ซี เจ โดนนายทุนยึดที่ไปแล้วนะ แต่ว่าใน จี ที เอ Online เนี่ย ก็จะเปิดค่อนข้างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งจักรยานแข่งรถยนต์
อ่า
กระโดดร่ม ล่าสัตว์ หรือแม้แต่
มีไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
เข้าไปเล่นใช่ ไปเที่ยว ออกทริปปั่นจักรยาน ตีเทนนิสก็ยังทำได้ เอาเป็นว่าซื้อ
อืม
จี ที เอ เกมเดียวคุณสามารถเล่นได้หลายเกมมาก
โอ้โหคุ้มมากๆต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
คุ้มมากๆใช่ ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะทำได้ดีกว่าคอนโซลที่ผ่านมาแน่นอน
อืม และเกมที่สองเนี่ยที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเกม Resident Evil นะคะ ในภาคแรกที่เขามา remaster นั่นเอง
ใช่จริงๆผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้นะ ชอบมาก
อ่า
ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆคือเกมนี้ภาคแรกที่ทำมาเขาทำตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าหก แล้วก็ผมไม่ไม่มั่นใจว่าปีอะไร แต่เป็นช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด ทำลงทำลงเครื่อง GameCube นะครับ อ่า เป็น Resident Evil อ่า Re Remaster ทำออกมา
อ๋อ
รีเมคใหม่ แต่ว่าอยู่ในเวอร์ชันอยู่ในเวอร์ชันของ
อืม
GameCube ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็เอามาลง พี ซี แล้ว
รู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยเขาจะรีภาพให้มัน เอช ดี
เอช ดี ขึ้นแล้วก็รองรับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ แล้วก็ยังมีระบบเสียง Surround ห้าจุดหนึ่ง ด้วย
โอ้โห
ใครที่มีลำโพงเยอะๆ แล้วก็รอบๆเนี่ย จะต้องเล่นเล่นแบบว่าได้ยินเสียงผีข้างหลังซ้ายขวาอย่างเงี้ย
อืม
เออ น่า น่าจะตอบโจทย์
ก็น่าติดตามนะคะแล้วก็
ใช่ครับสำหรับ Resident Evil
สำหรับคนที่ชอบ Resident Evil เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยทีเดียว
ใช่ครับ ราคาไม่แพงด้วย
เกมที่ สาม ที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเกม Saints Row นั่นเอง
ใช่
ภาคนี้นะคะเป็นภาคเกี่ยวกับอ่าซาตานเนี่ยลักพาตัวเขาไปแต่งงานกับลูกสาวใช่ไหม
ใช่ คนนั้นก็คือแก๊ตนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครใน Saints Row ซึ่ง
อื ม
Saints Row ในภาคนี้เนี่ย ยังเขาเรียกว่ายังอยู่ในช่วงของ Saints Row สี่ อยู่ ยังยังไม่ขึ้นเป็น Saints Row ห้า
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็จะแหวกแนวออกไปเรื่อยๆ จากตอนแรกที่เขากลายเป็นแก๊งสเตอร์ธรรมดา แล้วก็แบบ
อ๋อที่บูบูเลยใช่ไหมตอนนั้นอืม
ใช่ แล้วก็หลังจากภาคสามปลดเอกตัวเองเป็น The God เป็นเทพนะฮะฆ่าไม่ตายกระโดดไต่ตึกได้
โอ้โห โอ้น่าติดตามมากนะคะเกมนี้และราคาเนี่ยก็เบามากๆด้วยแค่
อะไรต่างๆนานาใช่
สามร้อยหกสิบเก้า บาทเอง
มันเหมือนแบบว่าเป็นภาคเสริมมากกว่านะไปช่วยไปช่วยเพื่อนออกมาหนีแต่งงานแต่งงานของลูกสาว
อ๋อ อืม
ทีนี้ผมก็ต้องมาลุ้นกัน ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าซาตานตัวนั้นอาจจะสวยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าสวยผู้เล่นผู้เล่นอาจจะผู้เล่นอาจจะแบบว่าไม่ต้องช่วยออกมาคือติดอยู่ในนั้นอ่ะเป็นเป็นลูกเขยซาตานไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเออื
ก็ซื้อ โอ้ อ ม
อ่ะ
ก็วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะ
ครับผม
เกมต่อไปเนี่ยเป็นเกมที่แบบอุ้ยทุกคนต้องรอคอยเลย Dying Light เป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้ใช่ไหมเกมนี้
เป็นซอมบี้ Open World ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Dead Island จะ
อืม
คุ้นเป็นอย่างดีนะฮะ แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยเขาสามารถ free running ได้ด้วย
โอ้โห
ใช่ แล้วก็เปิดระบบเป็น Open World มี quest ให้ทำเนื้อเรื่องก็น่าจะดราม่ามากยิ่งขึ้น
อาวุธเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นขวาน เป็นไม้ เป็นมีด เป็นดาบ น่าจะมีครบ
อื ม
คือตอนเนี้ยคนที่เล่นได้เล่นคนแรกที่เป็น caster คือ PewDiePie
โอ้ แป้งดูมาแล้วนะ
อ่าใช่
มันมากๆด้วย
จริงๆ พี่แกขี้โกงมากเลยนะ ได้เล่นก่อนชาวบ้าน
ใช่
แต่ว่าเกมนี้ผม pre-order ไปแล้วเรียบร้อยนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โอ้โห ค่ะ ก็สำหรับแฟนๆที่ชอบเล่นเกมแนวซอมบี้เนี่ยต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะคะ
นะก็เดี๋ยวเจอกัน ใช่
วางจำหน่ายในวันที่
แน่นอน
สามสิบ มกราคมค่ะ
และนี่ก็คือ สี่ เกมที่น่า cast ประจำเดือนมกราคมนี้นะฮะ
อืม
ใครที่ชอบเล่นเกมกับเพื่อน แล้วก็ชอบ cast กันเป็นกลุ่มๆเนี่ย gta5 ตอบโจทย์แน่นอน
ค่ะ
นะฮะ หลังจากที่ผมไปลองเล่นในคอนโซลมาแล้วอยากจะบอกว่าเล่นกับเพื่อนสนุกที่สุด
อืม
ส่วนเกมอ่า Resident Evil hd Remaster นะฮะ ใครที่ชอบเกมอารมณ์แนวเก่าๆซอมบี้เนี่ย แล้วก็ชอบไขปริศนา
อืม
หรือว่าจะเป็นแอคชั่นเล็กๆ น้อยๆเนี่ย ใครที่ชอบแนวนี้แล้วก็อยาก
มันมีกลิ่นอายเก่าๆด้วยเนาะ
cast ใช่ มีกลิ่นอายเก่าๆก็สามารถไป cast กันได้ส่วน
ค่ะ
Saints Row นะ
โอ้โหเกมนี้เนี่ยน่า cast มากเลย เพราะมันบู๊มากเป็นแป้งไม่ยังอยาก
ใช่ ใช่ มันเป็น
cast เลยเนี่ย
คือยังมีอารมณ์ชาวแก๊งอยู่แต่ว่าก็อาจจะไปเป็นแฟนตาซีนิดนึง ส่วนเกมสุดท้าย Dying Light นะฮะ ใครชอบแนวซอมบี้
อื ม
Open World วิ่งไต่ Free Running
เกมนี้เนี่ยคนต้อง cast เยอะแน่ๆเลย
ใช่ จริงๆ อาจจะเป็นหนึ่ง ผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ
อ่า
ไม่แน่อาจจะได้โดนกันโอเคช่วงต่อไปครับเป็นช่วง
ไม่แน่ Clip of the Week ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าอาทิตย์นี้นะฮะมีคลิปไหน
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ใช่ น่าสนใจกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับผม
ค่ะ
A minha amiga Fran desce com
และคลิปที่เราเลือกในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคลิปของคุณ KGR Channel นั่นเองค่ะ
Yeah ต้องต้องทำอย่างนี้ด้วยเพราะว่าโลโก้เขาเป็นอย่างนี้ใช่สังเกตดีๆโลโก้จะเป็นอย่างนี้
เออ KGR Channel เหตุที่เราเลือกคลิปนี้มานะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับผีนั่นเอง Garry's Mod นะคะ
อืม ใช่
map ผี ซึ่งเขาเนี่ยได้ตัดช่วงที่แบบเขากลัวจริงๆอะแล้วแบบเป็นอารมณ์ที่แบบคลิปมันแค่ หก นาทีอะแล้วเขาซอยย่อยมาหลายคลิปมากนะคะแชล
ทั้งหมดเจ็ด part
channel เขามีอยู่เจ็ด part ไม่รู้ว่าเราจะได้ดูจบหรือเปล่านะ แต่ว่าคือเป็นเหมือนเป็นแบบว่าเขากลัวจริงๆ แล้วก็มี่การขยี้ตัวเองด้วย
ใช มีภาพ slow
อ่ามีภาพ slow แบบอุ๊ยตกใจ
แบบจังหวะเหวอ
จังหวะแบบอ้าแล้วก็มา slow อ้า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 อย่างเงี้ยโอ้โห
<laughs>
ดูแบบมีอารมณ์มากเลยนะคะ
แถมยังอัดวิดีโอหน้าตัวเองไว้ด้วยตอนเหว่อเรื่อง
ใช
production เขาก็ทำได้ดีนะ
ค่ะ
แล้วก็การเล่นกับตัวเองขยี้ตัวเองแต่ว่าอยากให้คลิปมันยาวกว่านี้หน่อย
เออใช่
นะ จะได้ดูให้มันจบๆไป
แล้วแบบสมมุติว่าเราเป็นแฟนๆเนี่ย อ้าวพี่จบแล้วเหรอ อ้าวเออ ผมกลัวครับ ผมขี้เกียจเล่นแล้ว โอเค bye bye นะครับอ้าว
เจ็ดคลิปนี่ทำมาแล้วหนึ่งปีหรือเปล่าเดือนละคลิปอะไรมาเนี่ยคลิปละเจ็ดนาที
เออ เดี๋ยวต้องต้องบอกว่าไอ้เจ็ดคลิปเนี่ย มันออกจาก map นั้นหรือยัง คือมันไปห้องอื่นหรือยัง คือเราก็ต้องรอติดตามเขาต่อไปนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามคนนี้ด้วยนะคะ KGR Channel นั่นเองค่ะ
ครับผม yeah yeah.
Howdy ho welcome to Garry's Mod Horror Map part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมไปหมดแล้ว ยังไม่ได้เข้าเกมเลยด้วย <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Garry's Mod Horror Map นะครับ เพราะว่ามีคนถามหานะฮะ ถ้ามีใครถามหาผมก็คงจะลืมไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ มาอยู่ใน map Get a b o n o เดี๋ยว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 เกมมันนี่ดังไป เกมนี้ดังไป ก่อนที่ผมจะผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายนะฮะ โอเคนะครับ ผมเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจนิดหน่อย เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> Hello everybody มีใครอยู่ไหม map นี้สี่ดาวนะฮะ แต่ว่าต้องเป็นนาอะไรที่น่ากลัวแน่ๆเลย ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ งงกับชีวิตจริงๆครับ นี่ก็เป็นไฟฉายส่องมา เอ๊ะ นี่อะไร กุญแจ yeah yeah ทำไมมันไฟนี่มันแสบตาจริงๆวะแสบตาจุงเบยอ่ะอือฮึโอเค โอ้ นี่อะไรอ่ะ ปิดได้ไหม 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 <laughs> มาไม่มีอะไรนะครับ อุ้ยขนลุกที่นี่หน้าเลยขนลุกที่หน้าเลยพี่
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
โอ้โห น่าจะมีคนน่าจะชวนคนมาด้วยนะไม่น่าเล่นคนเดียวเลย <laughs> ไม่น่าเล่นเลยเนี่ย แล้วเราฟื้นมาได้ไงอยู่คนเดียววะเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมประตูมันก๊กแก๊กก๊กแก๊กเหรอวะ Food store นะฮะ ลงเก็บอาหารใช่ไหม โอเคปิดประตูไปโอ้โหทำไมทางดูทางสิดูทางสิไม่น่าเลยโอ้โห สวัสดีครับ โอ้ fuck เต็มหน้าพี่ นะฮะ
สวัสดีครับ
พอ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 เลิกเลยเลิกเลยนะฮะก็เล่นได้แล้ว <laughs> หนูกลัวจริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นเกมผีนานมากแล้วก็เลยกลัวมากๆนะฮะตอนนี้ก็เลย ไม่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่าเพิ่งปังปังปังถ้าปังปังเลยผมอาจจะตายจริงๆได้นะ <laughs> โอเคครับก็ see you next time ชีวิตไม่สิ้นเคยดิ้นต่อไปอย่าลืมร้านเกม Steam Area สี่หนึ่งเจ็ดนะครับชีวิตจะไม่สิ้นเคยดิ้นต่อไปนี่พูดหลายรอบเพราะเริ่มกลัวจริงๆนะฮะ โอเคช่างมัน ไปแล้ว
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
และช่วงต่อไปนะคะนั่นก็คือช่วงโลออนนั่นเอง
วอน จ้า
<laughs>
เอาเหอะเอาที่เอาที่สบายใจอ่ะเจ๊
ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เราสามคนเนี่ยจะมาเล่นเกมกันนั่นเองเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะคะนั่นก็คือเกม Garry's Mod ค่ะ
เย่แต่ว่า map Garry's Mod ของเราเนี่ยไม่ใช่การเล่นแบบว่าสร้างของต่อของธรรมดาไม่ใช่
ไม่ใช่
ผีดิครับนะฮะ KGR Channel เขา cast มาแล้ว
อ่ะ
ก็เลยอยาก
เราก็ต้องเอามั่ง
ต้องเอามั่งอยากเล่นสนุกกับเขาบ้างแต่ว่าวันนี้เรามาสามคน
อ่ะไอ้มาสามคน
ใช่มามีพี่เจมาเซอร์มาด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
สนุกแน่นอนบอกเลยมันแน่นอน
ใช่ ใครจะกรี๊ดใครจะไปแล้วว่ารอบนี้ใครจะเลี้ยงข้าวก็มาดูกันเพราะรอบที่แล้วยังไม่ได้เลี้ยงข้าวเลยวะ
เออไม่เลี้ยงนะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยค่ะ
Yeah
เย้สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา OS Caster นะครับ พี่เจวันนี้มาแล้วนะ
ครับผมมาแล้วฮะ
พี่เจ
วันนี้เราแขกรับเชิญด้วย สวัสดีค่ะยักษ์เกมเมอร์
สวัสดีครับ
โย่
ชื่อชื่อน้องน้องแชมป์ใช่ไหม
ครับผมแชมเปญครับแชมเปญ
วันนี้แชมป์พาเรามาเล่น Garry's Mod ดันแบบว่า horror horror โอ้เสียงมาแล้วอะเสียงมาแล้วอะ
Silent Town ครับ
Silent Town
โอ้ยผมอยู่ตรงรถนี่นะพี่ไปเล่นกันเลยนะผมจะยืนรอ
ไม่ไม่ได้ต้องมาด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกัน
มาดี
โอเค Garry's Mod ด่านนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบไหนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยเล่น แต่รู้ว่าน่าจะแบบว่าเป็นแนว horror หลอนๆใช่ป่ะ
ครับผมใช่
คิวไม่คิวด้วยความด้วยความที่เราเป็นผู้ชายฉะนั้นเลยแป้งไป
ไปพี่
แป้ง
อ่ะเดินเดินหันหลังเลยตื้อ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 
หน้าพี่หันหน้าพี่หันหน้า
ได้เดินไปก็ได้เดินหันหน้าก็ได้
เลยไปเลยไปเลย
เอาไปเลยเจสดรอเจสดรอ
ผมบอกก่อนครับเออแบบนี้จะเป็นออกแนว puzzle นิดๆนะฮะคือต้องหาอุปกรณ์มาเพื่อเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หน่อยบางด่าน
ไปเจ๊ไปดิ
โอเคไปเจสดรอ
เจ๊เดินไปดิ
เจวิ่งไปแล้วเนี่ย
นำไปเลยอะไรเนี่ยโอ้ holy shit
อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอเค work work
ขาวแบบนั้นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกรี๊ดแตกเลยฮัลโหล
กาลิวัตกาลิวัตทำได้มากกว่าที่คุณคิดครับจังหวะนี้
เดี๋ยวนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคนเดียวดิอย่าหนีอย่าหนีไปไกล
เดินไปดิเดินนำไปดิเดินไปเลย
ไม่เอาอ่ะมันน่ากลัวเกินไป
ไปเลยเจ๊สุดหล่อเดินไปเลยเดินหันหลังอะ
หันหลังเว้ย
เอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไม่มีอะไรหรอกผู้ชายไม่กลัว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เอาไงดี
ตรงนั้นมีอะไรเปล่า
อุ้ย
นี่ไงมันมีทางไปอยู่ได้ไปได้อยู่เนี่ย
อะไรสักบางอย่าง
ทำไมเขาต้องเด็กด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงว่ะ
เจสดหล่อเข้าไป
เฮ้ยเจเข้าไปแล้วตาตาแป้งก่อนตาแป้ง
อะไรเมื่อกี้แป้งเจอเต็มเต็มเลยฮัลโหล
เจก็เจอเฮ้ย
เอาไปดิ
ฮาชาฮาชา อะไรของมัน
เกมนี้ไม่มีคิวผมไปก่อนนะผมไปที่หลังเสมอ
ไป
ต่อไปตาคิวเว้ยต่อไปตาคิว
โอ้อะไรวะ
คิวเดินไป
ต่อไปตาคิวเว้ย
โอ้ยอยากเจอแบบนี้ไปยังไงอ่ะเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นแบบว่าประตู
จะบอกว่าครับพี่ตอนนี้ต้องไปหาชะแลงมางัดประตูถ้าจำไม่ผิด
อ๋อชะแลงชะแลง
ไม่อยาก
ชะแลง
ชะแลง
น่าอยู่ตรงข้างแรกข้างหน้ามั้งตรงที่ว่าเป็นทางเป็นอ่าที่มีรถจอดเยอะ
ๆไปหาชะแลง
คือเสียงเสียงมันหลอนมากเลยอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่อยากเดินกลับไปเลยฮัลโหล
ชะแลงชะแลงชะแลง
ไอทีมันจะโผล่มาเนี่ย
โอ้โหกลัวว่ะ
อยากเปิดกล้องให้ดูชิบหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวชะแลงอยู่ไหนวะ
นั่งตัวสั่น
เฮ้ยเจอชะแลงแล้วใช่ป่ะอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮัลโหลโทษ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 
ให้ความหวังป่ะเนี่ย
ให้ความหวังให้ความหวัง
ยังไม่ได้ไปค้นเลยอ่ะ
ชะแลงชะแลง
มันโดดไม่ได้นี่หว่ามันล็อกโดดเราเว้ย
ชะแลงอยู่ไหนวะเนี่ย
เจอแต่ชะอมอ่ะ
ชะอม
อม
เอาไปทอดไข่เลยปะ
โทษโทษ
เฮ้ย
We should find how to break this door มันบอกว่าต้องหาทางพังประตูพวกนั้นก็คือต้องมี
เอาชะแลงในห้องเมื่อกี้มาพังประตูนี้มั้ง
เดี๋ยวนะชะแลงในห้องในห้องนั้นมีชะแลงด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ดิ
ไป
จำไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยพี่
ต้องรื้อ
เสียงเสียงเหี้ยอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่มันมันแบกเกินไปมันน่ากลัว
โอ้โหเฮ้ยเรื่องขอไปเบาเสียงแป๊บหนึ่งได้ไหมวะ
ไม่ได้มันต้องเปิดเสียงดัง
ๆแบบเสียงสุดอ่ะ
เออไม่ไหวว่ะ
ไอพี่เข้าไปอีกรอบระวังนะ
ถอดหูฟังออกข้างหนึ่งก่อนแม่
เนี่ยหันหลังเข้า
เออหันหลังเข้าดีกว่า
ทีนี้เราก็ต้องหาแฉลงประตูประตูมันเปิดประตูยังไงนะ
กด E ไง
กด E เหรอ
กด E ไม่ได้วะ
ไม่ได้
อยู่นี่
มันตันแค่นี้อ่ะประตูนี้ก็เปิดไม่ได้โอ้ย
อุ้ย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 
นี่ไงแฉลงเอามาจากไหนอะ
แฉลง
เอามาจากไหนอ่ะ
กด E ตรงประตูครับมันวางอยู่ที่พื้นอยู่ตรงปนกับกองเลือดไงแฉลงสีแดง
อ๋อสีแดงเหมือนกัน
เลยว่ะ
E ไปเอาไปชนประตูตรงนู้นอ่ะให้มันพังออก
แล้วเสียงแม่งก้องแกงก้องแกง
ข้างนอกเหรอ
รถข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ที่ทำเสียงดังอยู่ก็หลอน
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนะหายใจลึกๆขนาดนี้แสดงว่าข้างหน้ามันต้องมีอะไรใช่ไหมเนี่ย
ประตูไหนวะ
ไป
โอ้โหเข้าไปเลย
เปิดแล้ว
เชิญครับผม
มืดขนาดนี้โด
ปิดไฟดิปิดไฟดิเก่งจริง
ไม่ไม่ไม่ปิดอะไม่ปิดอะ
อุ้ย
ไม่เก่งด้วย ไหน
มันจะมีบุคคลที่สามบุคคลที่เรามีสี่คนบุคคลที่ห้ามา
โอ้โห
ไหนอะ
ไหนบุคคลที่สี่อะ
มานี้มานี้เดินไป
เดินนำไปดิเดินนำไป
ทางนี้แล้วแหละ
เดินนำไปเลย
เดินนำไปเลยรู้ทางก็เดินนำไป
เดินไปสิ
อุ้ยเดินไปสิเดินไปเลยเดินไปเออเดินไป
ถอยหลังซะด้วย
ถอยหลังซะด้วยเออไม่กล้าผ่านอ่ะ
พี่อ่านคำดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไอวิญญาณนั่นมันอะไรอะฮัลโหล
ไหนยานไหน
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนโบกมืออะ
พี่อ่านคำดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่อ่านคำดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่อ่านคำดิ
เฮ้ยมันต้องเข้าทางนี้แน่เลยทุกคนทุกคน
จัดไป
อุ้ยไม่กล้าเข้า
ฮึบฮึบ
ฮึบฮึบฮึบเจออะไรไหม
ฮึบระวังกัดลิ้นตัวเองขาดนะครับเพื่อน
ๆมีอะไรวะเนี่ย
แอบแล้ว
อุ้ยเลือดเต็มเลย
แอบแล้วแอบ
I wonder why are these chairs near the wall.
เฮ้ยมันบอกว่ามันอยู่ใกล้กำแพงอย่าอยู่ใกล้กำแพงไปไป
ใจเย็นคิว
คิวกรีดเป็นเป็นตุ๊ดเลย
ไม่เอาอ่ะ
พี่ทิ้งแฉลงไปยังเนี่ย
ใช่ไหนวะ
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่ต้องเดินออกมันเข้ามาเอาฟังเอาคำใบ้เฉย
อ๋อมันบอกว่าของมันอยู่ใกล้กำแพงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไปต่อ
อุ้ยทำไมแมปมันยากอย่างนี้
ชะลงชะแลงอยู่ไหนวะ
อ๋อนั่นคือห้องที่เราเข้าไปนั่นไงมันเป็นอีกด้านหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละประตูนั้นน่าจะเข้าไปได้น่าจะหาของไป
ขอชะแลงหน่อยแสดงว่าชะแลง
ด้านหน้าแหละ
ชะแลงอันนั้นมัน
เจอละเจอละ
ไหน
ไปพังประตูไปพังประตูตรงนู้นไปเลยเร็ว
ไป
นำเลย
แล้วทำไมเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนทำไมชอบ
เดี๋ยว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 พี่แป้งไปไหน
มาดี
มารอก่อนรอก่อน
ขี้สงสัยไงคนเดียวไง
ไปเลยนำไปเลย
เลยครับ
ไปไป
เอ้ย
โอเค
เดินไป
เห็นเหมือนกันปะวะ
เห็นมันอ้าปากแบบปาก
ผมหน้าหน้าเขียวเลยกูนึกว่าโดนเตะใคร
ผมผมผมว่าผมหลอนพี่เจมากกว่าหลอนผี
<laughs> อ่ะกด
เอ้ยไม่ใช่หกห้าสามไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
A B C D E F A B C D E
แล้วก็ได้พี่ผมนั่งรอเนี่ย
สาม
ทำไมไม่เห็นเปิดเลยอ่ะ
พี่กดพี่ต้องมีพี่กด E เอาเมาส์เล็งฮะแล้วกด E ตรงตัวเลขอ่ะแล้ว
ห้าสามโอ้
อืมชัดเจน
ขึ้นตรงปุ่มเหรอ
คือรหัสผิดใช่ปะ
ใช่มั้ง
อ่าอะไรวะ
ไม่กล้ากดละทุกคนเอาเลย
หก
เอาเลย
ห้าสามสามหกห้าลองให้หมดเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันได้แล้วนี่
ยังยังยัง
ยังเหรอ
สามอะไรนะสามหกห้าเหรอ
สามหกห้าเรา
สามหกห้า
เออ
ใช่ปะ
ถอยอย่างไวอ่ะ
หกห้าสาม
ไม่ได้ว่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันไม่ใช่
มันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัว
มากน่าจะสี่ตัวปะ
แมวโดดข้างกำแพงอะครับ
เฮ้ยอีกห้องนึงเราไปยัง
ไปแล้วมันเป็นตัว F ไงที่ผมบอกอ่ะเอาเอาอย่าเบียดกัน
อย่าเบียดกันดิพี่
อย่าเบียดกันดิเอาออกไปสิเอาออกไปก่อน
รักกันทำไม
โอ้ติดเอาเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
F แมว
ใครจะเดินไปก่อนเอาเลย
เอาเรื่อง
ได้ละพี่ไปเลย
ไม่ต้องตาคิวแหละจริงๆต้องตาคิว
ไม่เอา
เอาอีคิวอย่า
ไม่เอากลับมา
ครับพี่พี่ก่อนพี่ก่อนผมจะบอกผมเป็น host พี่ไป
ไม่เอาไม่ไป
วิทยุ
กับผมไม่ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ ขวาครับขวาครับซ้ายครับซ้ายครับ
สวัสดี
โอ้ยเฮียมึงซ้ำสองอีกรอบทำไมอ่ะทำไมเพื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหลโย
I can't believe it. Somebody
เกือบตายเพราะมึงแล้ว
เฮ้ยพี่รู้ป่ะเมื่อกี้ผมจะตกเก้าอี้ว่ะ
Well, it looks like I'm in some kind of laundry room.
โอ้แม่ง
ฉันเจอ error ตัวเบ้อเร่อเลย
นั่นเด็กเหมือนกัน
เจอที่ไหน
ตอนนี้มันกำลัง
มันให้ไปดูที่กล้อง ซี ซี ที วี อะไรไม่รู้อะ
I have an escape vehicle, but I need some fuel. So if you bring me
ขี้จะแตกแล้วฮะ
I can get us out of here.
อ๋อมาให้น้ำมันพี่ฟิวห้องเมื่อกี้
Where do I get the
ห้องแดง
ไอ้ตรงน้ำมัน
ห้องแดงครับ The gas can should be behind the door. แก๊สอยู่หลังประตูครับพี่
I suggest you to run.
โอเค
And don't forget to take the gas can with you.
Yeah.
Okay, get the vehicle ready. I'm
โอเคโอเคโอเค
บอกว่า
อย่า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 
กลับเรากลับไปเปิดประตูนั้น เพราะว่าตอนนี้มันมันดูเราผ่านกล้องอยู่ ซี ซี ที วี อะไรสักอย่างแล้วก็บอกให้เรา
พี่ผิดทาง
ผิดทางผิดทางไปไปห้องที่มันมีถัง
ห้องแดงพี่ห้องแดงห้องแดง
ตัวเออ
แล้วแล้วมึงอยู่ไหนมึงดูกล้อง ซี ซี ที วี ทำไม
มันบอก
นี่ไงนี่ไง
อ่ะลองเจอซ้ำสอง
มันมีรถอยู่มันต้องการถังน้ำมัน
เออนี่ไง
โอเคไปเลย
เปิดประตู
มึงโดนตีมึงมาเลยนะ
ไปเร็ว
วิ่ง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 
ไปเลยอุ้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 ย alien and predator อ้าวอ้าว what what the fuck what the fuck
วิ่งแล้วเร็วมาทางนี้
หนูวิ่ง
โอ้โอ้แคบ
หนูวิ่ง โอ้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  my god โอ้
วิ่งไปที่รถแล้ววิ่งวิ่งไปที่รถแล้วเปิดประตูเปิดประตูสิ
โอ้ my god
เปิดประตูเปิดประตูเปิดไม่ได้
โอ้โอ้เฮ้ยนั่นไงข้างหน้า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 เจอแล้วเจอแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถผ่านรถเอาให้เรากลับ
พี่พี่ฟังฟังก่อนออกก่อนออกมันต้องมี after shock ช็อตสุดท้าย
มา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 
แล้ว
เร็ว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 
รถรถคันไหนอ่ะ
มาตาม
รถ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 เจ๊รถรถ
ตามมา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 
เอาพี่
ข้างหน้านี่ไง
เอาพี่เอาถังน้ำมันมาเนี่ย
โอ้โหยโอ้โหดูเอเลี่ยนมันเต้น ดูมันเต้น ดูมันเต้น
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วไปด้วย
โอเค
เย้
พี่หลับตาพี่ผมจะบอกว่าหลับตา
สองหนึ่งมันต้องมีแน่นอน
โอเค
โอ้โหรอดสักที
โอ้
ไม่ตายเหรอโร
และในที่สุดและในที่สุด
เย้
เย้หนีออกมาได้แล้วเว้ย
สำหรับแกนพอดด่านชื่อด่านอะไรนะ
อ่า Silent Town ครับผม
นะฮะด่านนี้ก็ถือว่าสนุกมากเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ให้พี่ๆเขาเดินนำนะครับ
โอเค งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของเรานั่นเอง แต่ว่าคลิปของเราเนี่ยจะบอกว่าแหมเสียงสั่น โอ้โหร้องไห้ ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องร้องไห้แหม
ครับผมครับ คือตอนเล่นเนี่ยจริง ๆ กลัวจริง
เออ
กลัวจริงแบบเดินไม่ออก
แหม
แต่ก็
ผลักผลักกันไงผลักผลักกันให้ใครเดินก่อนโอ้โห
มันมันผ่านมาได้
แต่ผ่านมาได้ก็ดีแล้วแหละ
ใช่ถือเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งนะ เพราะจริง ๆ ผมเป็นคนไม่เล่นเกมผี แต่ว่าวันนี้มาเล่นกันสามคนก็เลยแบบว่าเออยังสู้วะ
อ่ะอย่างน้อยก็มี สาม คนเนาะ
ใช่อ่ะ
นะ ก็ยังไงวันนี้เนี่ยก็สนุกกันเต็มอิ่มแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เรามาเจอคลิป OS Caster Life ได้ในทุกๆวันพุธนะคะช่วงเวลาประมาณเย็นๆนะคะ
Yeah
แต่ถ้าตอนเย็นๆเนี่ยไม่มี
ครับผม ใช่ เพราะเราตัดต่อไม่ทันเราตีโดต้ากันอยู่
อืมเพราะว่าพี่ทีมงานเขาไม่ยอมลงนะคะน้องๆก็ต้องไปทวงกันเองนะคะล้อเล่นนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe ของเราด้วยนะคะ ตรงนี้เลย
OS Channel นะครับผม
แล้วก็เราก็จะมีคลิปดีๆนะคะ แล้วก็มีอ่าเหมือนมีเกมสนุกๆ มีทริปดีๆ มาบอกเพื่อนๆ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ชาว caster ของเรานะฮะอยากจะบอกว่าได้ประโยชน์แน่นอน
ใช่
สำหรับชาว caster คนไหนนะฮะที่อยากจะเข้าร่วมกับพวกเรานะฮะทั้ง สาม คน
ค่ะ
นะฮะตอนนี้มีสมาชิกเยอะแล้วนะ
เยอะมากๆด้วย
นั่นก็คือ OS Caster นั่นเองนะฮะ เว็บไซต์ก็คือ caster dot os dot co dot th นะครับผมเข้ามาสมัครกันได้นะฮะรับรองว่ามีอะไรดีๆสำหรับชาว caster แน่นอนนะครับผม
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ